หากใครที่กำลังเห็นคลิปนี้อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านค่ะนั่นหมายความว่าเราเป็นผู้มีบุญสัมพันธ์ต่อกัน วันนี้ชีวิตของคุณนั้นจะเป็นอย่างไร จะทำยังไงให้เรานั้นมีความสุขและประสบความสำเร็จในชีวิตได้ เปิดแผนที่ชีวิตลิขิตเอง by ณัฏฐ์หมอใจค่ะ หากคลิปนี้ดีและมีประโยชน์กดหัวใจคอมเมนต์แล้วแชร์ออกไปให้กับคนที่คุณรักนะคะ เรื่องราวในวันนี้นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นกับเราจัดระเบียบชีวิตของตัวเองค่ะ อะไรที่เราเคยทำแล้ว อะไรที่เกิดขึ้นกับเรา ช่วงเวลานี้เหมาะอย่างยิ่งนะคะ ที่เราจะได้จัดระเบียบความคิด จัดระเบียบการกระทำและลงมือทำในสิ่งที่เราปรารถนาอย่างแท้จริงค่ะ ช่วงเวลาของการวางแผนการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เวลานี้คือโอกาสที่เราจะได้พัฒนาตัวเองและเปลี่ยนแปลงตัวเอง ให้เป็นคนที่ดีขึ้นประสบความสำเร็จได้มากขึ้นค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆลองกลับมาดูภาพนี้กันดีๆค่ะ เราจะรับรู้ได้ทันทีค่ะว่า เรื่องราวนี้มันจะต้องออกมาดีอย่างแน่นอน เพราะการที่เราได้กลับมาเรียนรู้ และกลับมาจัดระเบียบตัวเองนั้นเนี่ย จะทำให้เราสามารถไปถึงเป้าหมายได้อย่างชัดเจนและรวดเร็วค่ะ การที่เราได้พบเจอกับอะไรในหลาย ๆ เรื่องราวนั้นเนี่ย เราสามารถดึงข้อเสีย สามารถดึงข้อดีในเรื่องต่างๆ ที่เราเจอนำสิ่งต่างๆ ถอดบทเรียนจากเรื่องราวที่เราเจอ อะไรที่ดีเรานำกลับมาใช้ค่ะ อะไรที่ไม่ดีเราแค่โยนทิ้งไปค่ะ เราเลือกเฉพาะสิ่งดีๆ ที่จะทำให้เรานั้นเติบโตและประสบความสำเร็จได้ เราสามารถเลือกได้นะคะ เพราะนี่คือชีวิตของเรา อยากให้ทุกคนโฟกัสไปที่เป้าหมาย และดูค่ะว่าอะไรที่เราจะต้องพัฒนา อะไรที่เราต้องวางแผน ค่อยๆเลือกจัดสรร ค่อยๆเลือกคิดเลือกทำค่ะ ประดิษฐ์ประดอยสิ่งที่มันเป็นตัวเรามากที่สุด สิ่งที่เราปรารถนามากที่สุด เพราะนี่จะทำให้ชีวิตของคุณนั้นประสบความสำเร็จได้ หากเราเข้าใจตัวเองแล้วเราก็ไม่ว่าเรื่องอะไรเราก็จะผ่านไปได้ค่ะ ฉะนั้นวันนี้นะอยากให้ทุกคนโฟกัสความรู้สึกของตัวเองอีกครั้งหนึ่ง แต่ให้เรามองที่เป้าหมายอย่างชัดเจนค่ะ แล้วดูว่าอะไรที่จะทำให้ประสบความสำเร็จได้ นั่นก็คือการที่เราจะต้องมีระเบียบวินัยในตัวเอง มีความชัดเจนในเป้าหมาย และเลือกที่เราจะรับ แล้วก็เลือกที่จะปล่อย อะไรที่ไม่ดีไม่เกิดประโยชน์กับตัวเรา ก็ปล่อยมันไปค่ะ อย่าเอามันกลับมาไว้ในหัวใจของเรา การกระทำของคนอื่น คำพูดของคนอื่น ความรู้สึกลบๆ อะไรที่ไม่ดีนะคะ เราไม่ต้องรับเข้ามาจะใส่ใจค่ะ เลือกรับแต่สิ่งที่ดี และนำเรื่องราวดีๆนั้นมาพัฒนาตัวเอง และเดินทางไปตามเป้าหมายที่เราต้องการ เพราะนี่คือชีวิตของคุณเองค่ะ เป็นชีวิตที่เราสามารถเลือกได้ และที่นี่จะเป็นกำลังใจแบบนี้ในทุกๆวันให้กับทุกๆคนนะคะ ที่นี่คือเปิดแผนที่ชีวิตลิขิตเองและณัฏฐ์หมอใจ หากคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ กดหัวใจ คอมเมนต์ แล้วแชร์ออกไปให้กับคนที่คุณรักนะคะ